สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบริษัท Two Grace ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมานะครับแนะนำวิธีการที่เราจะโปรโมท Fanpage ของเรานะครับ เวลาพูดถึง Fanpage บางท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่า Fanpage คืออะไร ผมขอนำท่านมาดู Fanpage นิดนึงก่อนนะครับนะฮะ Fanpage ของ Two Grace ของเรานะครับง่ายๆนะครับ ก็เราจะพิมพ์ด้วยเว็บไซต์นะครับ twograce.com แล้วก็ตามด้วยชื่อ Fanpage ของเรานะครับไอ้นี้เราสามารถที่จะไป set up ได้ในระบบ สมาชิกของเรานะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับว่าผมเข้า Fanpage ของพี่โบนะครับ ก็จะพิมพ์ที่ URL address bar นะฮะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับว่า twograce.com/bro นะครับ คราวนี้เมื่อเราเข้าไปปั๊บเราก็จะเห็นว่านะครับนะเมื่อเข้าไปปั๊บนะครับ โดยระบบซอฟต์แวร์ของบริษัทก็จะแท็กรหัสสมาชิกของคุณโบชนาการนะครับ ก็จะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ มีทั้ง Facebook นะฮะที่จะติดต่อได้นะครับ แต่วันนี้จะไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการใช้งาน Fanpage ตรงจุดนี้ แต่วันนี้จะพูดถึงว่าเราจะทำอย่างไรที่จะให้ผู้คนสามารถที่จะเข้ามา ใน Fanpage ของเราได้มากขึ้น นั่นก็หมายถึงโอกาสที่เราจะมีลูกค้ามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้จะสอนในวิธีการใช้คลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับ มา ช่วยในการที่เราจะสามารถที่จะโปรโมทนะครับ Fanpage ของเรานะครับ หน้าใหม่ของเรานะครับเราจะเห็นนะครับว่าเป็น Amazing New นะครับนะชื่อ Amazing New หลายท่านอาจจะเคยใช้งานในลักษณะของการโพสต์ข่าวนะครับ แต่ตัวใหม่ตัวนี้นะครับจะเป็นการใช้วิดีโอ YouTube นะครับมาช่วยในการที่จะโปรโมทแล้วก็แนะนำ เพื่อนๆให้เข้ามาสู่เว็บไซต์ของเราและมีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าของเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูภาพรวมก่อนนะครับว่ามีอะไรในหน้า Fanpage Amazing New อันนี้บ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าจะมีเมนูนะครับนะฮะเมนูนี้นะครับก็จะเป็น category หรือว่าเป็นอัลบั้มที่เราคิดว่า ลูกค้าของเราน่าจะสนใจ อย่างเช่น ผมตั้งเมนูว่าดูหนังมันๆนะครับผมลองคลิกดูนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีรายการหนังนะครับ จะมีการรายการหนังขึ้นมานะครับ อย่างเช่นเรื่อง ไซบอกนะฮะเป็นหนังญี่ปุ่นนะซึ่งเป็นหนังที่ดังนะครับ มีคนดูประมาณหลายล้านคนนะครับนะวิดีโอเรื่องไซบอกนะฮะคราวนี้นะครับนะเราก็จะมีเมนูต่างๆ ซึ่งท่านสมาชิกทุกท่านก็จะสามารถที่จะ create หรือว่าสร้างเมนูเนี่ยนะครับได้ตามใจชอบเลยนะครับ นอกจากสร้างเมนูแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาวิดีโอ YouTube นะครับในเรื่องราวที่เราชอบนะครับ สามารถที่จะเอามาใส่ได้แล้วก็เอามาโปรโมทเราโปรโมทอย่างไรนะครับนะสมมุตินะครับผมต้องการที่จะเอาไซบอกนะครับไปโปรโมทใน Fanpage ของผมนะครับหรือจริงๆแล้วเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องโปรโมทใน Facebook อย่างเดียวก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าท่านสมาชิกมี Google Plus ก็สามารถที่จะแชร์ไปใน Google Plus นะครับเพื่อที่จะดึงเพื่อนเข้ามาในหน้าของเรานะครับหรือถ้าเกิดว่าเรามี Facebook นะครับเราก็ แชร์ไปใน Facebook เพื่อนใน Facebook ของเราก็จะเห็นวิดีโอและถ้าเขาสนใจเขาก็จะคลิกมานะครับเมื่อคลิกมาปั๊บเขาก็จะดูนะครับนะวิดีโอของ YouTube เนี่ยผ่านหน้าเว็บไซต์ของเราและสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเดี๋ยวเวลาที่เราจะโปรโมทหรือแชร์เดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่เข้ามาปั๊บเนี่ยก็จะเห็นครับเราจะมีแบนเนอร์ที่แปะติดอยู่อย่างเช่นสุขภาพดีเริ่มต้นที่ Chlorophyll plus ICQ นะครับผมขอยกตัวอย่างนิดนึงว่าสมมุติผมเข้ามาในรหัสของพี่โบก็แล้วกันนะครับ171นะครับ นะฮะเข้ามาในรหัสพี่โบนะครับ171สุขภาพดีเริ่มต้นที่ Chlorophyll plus ICQ ผมคลิกตรงนี้นะครับก็จะวิ่งเข้าไปในหน้าผลิตภัณฑ์ของ Chlorophyll plus ICQ นะครับและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ลูกค้าของเราสั่งซื้อสินค้าเข้ามาแน่นอนครับเขาก็จะเป็นสมาชิกของเราทันทีนะครับโอเคนะครับลงทุนอะไรดีนะครับด้านขวามือเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะคลิกลองดูนะครับพอคลิกปั๊บก็วิ่งเข้าสู่ Fanpage ของพี่โบอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นตัวเว็บไซต์ที่ช่วยนะครับในการที่จะหาลูกค้าให้กับเราได้ด้วยนะครับนี่เราเรียกว่าเป็นธุรกิจที่ไม่มีการหลับนะครับมีการสื่อโฆษณาเนี่ยที่ช่วยเราตลอดเวลายังมีอีกนะครับนะแฟรนไชส์น้ำดื่มลงทุนน้อยกำไร2ต่อพอคลิกปั๊บนะก็เข้าไปสู่ในหน้า Fanpage นะครับ มีอีกหนึ่งปุ่มนะครับที่เราได้ตั้งไว้คือทำงานผ่านเน็ตสร้างรายได้ตลอด 24 ชั่วโมงเพียงมี Facebook ก็ทำเงินได้ทุกที่ทุกเวลาลองคลิกดูนะครับนะอาจจะมีบางท่านนะครับที่เข้ามาในหน้านี้นะครับแล้วก็มีโอกาส ที่จะสนใจนะครับนะถ้าลูกค้าเข้ามาก็อาจจะสนใจแล้วก็อาจจะ contact us ติดต่อเรากลับไปนะครับอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับของการที่ เราสามารถที่จะหาลูกค้าผ่าน Amazing New ในส่วนของวิดีโอได้คราวนี้เราไปดูครับว่าวิธีการที่เราจะสร้างนะครับนะวิธีการที่เราจะสร้าง Fanpage ของเราเนี่ยนะครับวิดีโอเนี่ยนะครับให้เป็นที่รู้จักแล้วก็วิธีการที่เราจะสร้างเนี่ยนะครับเราสร้างอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับก็แนะนำให้ทุกท่านล็อกอินเข้าไปสู่ตัวระบบของเราก่อนนะครับก็เข้าไปที่ To Guest นะครับนะฮะแล้วก็คลิกที่ Member จากนั้นเราก็ล็อกอินใช่ไหมครับเมื่อล็อกอินเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเราก็เข้ามาสู่หน้านะครับเว็บไซต์ของเรานะครับนะฮะ ในหน้าเว็บไซต์ของเรามีเมนูใหญ่ๆให้เราเลือกถึง3เมนูนะครับเดี๋ยวผมคลิกอีกทีหนึ่ง นะครับมีเมนูใหญ่ๆนะครับให้เราเลือกอยู่3เมนูก็คือ1นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Account ก็คือเป็นเรื่องของส่วนตัวนะครับมี Profile มี Picture นะครับสามารถเปลี่ยนรูปของเราได้มีรูปเกี่ยวกับองค์กรของเรานะครับสามารถตรวจสอบในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นรายงาน report ต่างๆของเราได้แล้วก็สามารถเช็ควันเกิดของทีมงานด้วยอันนี้ก็อย่าลืมที่เราจะเข้าไปตรวจสอบอยู่สม่ำเสมอนะครับเป็นการให้กำลังใจทีมงานที่ทำงานร่วมกันนะครับ เมนูที่3เนี่ยนะครับเป็นเมนูที่สำคัญมากก็คือเป็นเมนูที่เกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆที่บริษัทสร้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เราทุกคนสามารถที่จะนำแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้ไปช่วยในการสร้างธุรกิจได้นะครับตัวนี้เรามีเมนูใหม่ที่เราชื่อ Access New Truth ก็คือการใช้ YouTube นะครับนะเป็นส่วนที่จะสื่อสารในการโปรโมท Fanpage นะครับไปให้ผู้คนต่างๆได้รู้จักนะครับก็เริ่มต้นด้วยการคลิกเข้ามาในหน้านี้เลยนะครับพอหลังจากที่เราคลิกปั๊บนะครับก็จะมีเมนูเพิ่มเข้ามาจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เรามีผู้นำหลายๆท่านนะครับได้ทดลองเข้ามาใช้งานนะครับนะได้ทดลองเข้ามาใช้งานมี คุณเอกนะครับธรรมวัฒน์นะฮะ มีคุณเก๋นะครับเทียนสว่างนะครับมีพี่โบชนาการนะครับ จากที่ดูนะครับหลายท่านอาจจะยังทำ ไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราได้ศึกษาจาก วิดีโอชุดนี้ก็น่าจะทำให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นก่อนอื่นนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับต้องเรียกว่าด้านซ้ายมือก่อนนะครับนะด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ เมนูนะครับนะเมนูก็คือส่วนที่เดี๋ยวนะครับผมเปิดให้ดูนะฮะผมเปิดให้ดูโอเคด้านขวามือนะครับจะเป็นรายละเอียดของเมนูว่าในเมนูมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับว่าซ้ายมือ ที่เป็นเมนูเรื่องขำๆนะครับก็จะมีวิดีโออยู่2วิดีโอนะครับนะมีวิดีโออยู่2วิดีโอนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเราลองดูตรงนี้นะครับนะฮะ ผมคลิกไปที่โปรโมทปุ๊บนะอันนี้เข้าไปในหน้าใหม่แล้ว
Ein Toilettenwaschraum mit
จะเห็นนะครับว่าเมนูที่ขึ้นนะครับมีเรื่องขำๆโฆษณาเด็ดแล้วก็ดูหนังมันๆแล้วก็ตลกนะครับนะ ที่เข้ามาได้เช่นนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเข้ามาในรหัส ของผมเองนะครับ100028นะครับนะเป็นรหัสของผมเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะวิ่งเข้ามาสู่ในหน้า Amazing New ในหน้านี้ที่มีถึง4เมนูด้วยกันเราย้อนกลับไปในหน้าสมาชิกอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มต้นในการที่จะสร้างเมนูส่วนตัวของเรานะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะเอารายการวิดีโอดีๆนะครับไปแชร์ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับเริ่มต้นจากการกดที่ create เมนูก่อนนะครับแล้วก็ตั้งชื่อเมนูที่เราต้องการผมเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเลือกเป็นเพลง นะครับนะเพลงไพเราะนะครับ เป็นเพลงไพเราะนะครับเป็นเพลงไพเราะนะครับ เราก็เซฟนะครับเรียบร้อยเรามาดูนะครับพอเซฟปั๊บนะครับเพลงก็จะไปอยู่ด้านล่างของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเพลงไพเราะคราวนี้เราจะเอาวิดีโอนะครับเข้าไปแทรกในเพลงไพเราะได้อย่างไรให้เรากดวิวก่อนนะครับนะฮะเมื่อเรากดวิวครับนะครับลากขึ้นไปนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่าจะมีชื่อเมนูขึ้นนะครับว่าเพลงไพเราะแล้วก็จะมีคำว่า edit กับ delete edit ก็คือสมมุตินะครับผมอยากจะเพลงไพเราะนะครับผมอยากเปลี่ยนชื่อนะครับผมก็แค่กด edit เท่านั้นเองครับแล้วก็เซฟใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเปลี่ยนนะครับนะ นะอย่างเช่นนะครับจากเพลงไพเราะนะครับนะผมก็เปลี่ยนเอาเป็นเพลงดีๆนะครับเพลงดีๆนะครับนะเพลงดีๆมาแบ่งปัน นะครับถ้าตั้งอย่างนี้นะครับเมนูของเราก็ยาวไปนะครับก็เอาเป็นเพลง นะเพลง ดีๆนะครับนะหรือเพลงเพราะๆนะครับนะฮะ ผมอาจจะเอาเพลงเพราะๆอาจจะเท่านี้พอแล้วนะครับผมก็ให้เมนูไม่ต้องยาวมากนะครับนะก็จะดูนะครับว่าเมนูเปลี่ยนไปแล้วลองกดวิวอีกครั้งนะครับ นะก็เปลี่ยนเป็นเพลงเพราะๆนะครับ คราวนี้เราจะสร้างวิดีโอนะครับนะเข้าไปได้อย่างไรโดยการกดบวกวิดีโอก็คือเพิ่มวิดีโอเข้าไปนะครับคราวนี้นะครับเพลงเพราะๆผมก็ไปหาใน YouTube นะครับอันนี้ผมก็หามาได้แล้วนะครับก็คือผมได้เจอวิดีโอชุดหนึ่งของพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตนะครับความยาวเนี่ยนะครับ50นาทีนะครับดูด้านนี้นะครับความยาว50นาทีทุกท่านควรที่จะลองเปิดฟังดูแล้วก็อาจจะลองอ่านคอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับเพื่อประหยัดเวลาในการที่เรา จะฟังจนกระทั่งจบนะครับนะแต่จริงๆแล้วก็ควรที่จะฟังจนจบนะครับนะฮะ เมื่อเราได้วิดีโอพี่เบิร์ดมาแล้วนะครับผมก็ Copy Topic ก่อนนะครับหัวข้อนะฮะหรือผมจะตั้งหัวข้อใหม่ก็ได้เดี๋ยวลองดูนะครับนะฮะผมกดเข้ามาตรงนี้หัวข้อชื่อนะครับก็คือเรื่องรวมเพลง เบิร์ดธงชัยผมไม่เอานะครับผมขอเปลี่ยนนะครับนะอันนี้ผมตั้งเองได้รวมเพลงพี่เบิร์ดนะครับ รวมเพลง พี่เบิร์ดนะครับ นะครับรวมเพลงพี่เบิร์ดนะครับนะเพราะมาก นะเพราะมากนะครับ คราวนี้ด้านล่างนะครับจะมีคอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์นะครับวิธีการที่เราจะดึงวิดีโอของ YouTube นะครับมาแปะไว้ในเว็บไซต์ของเราเราทำยังไงครับเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็มาคลิกที่ปุ่มที่เขียนว่าแบ่งปันนะครับทุกท่านเห็นนะครับ YouTube จะมีคำว่าแบ่งปันนะครับพอแบ่งปันปั๊บจะขึ้นแถบตรงนี้ขึ้นมาครับเพียงแค่เราคลิกขวาเท่านั้นเองครับแล้วก็คลิกคำว่าคัดลอกนะครับจากคัดลอกเสร็จปั๊บเรากลับมาที่เมนูที่เดิมนะครับบรรทัดเดิมแล้วก็ place เข้าไปครับวางปุ๊บรอสักครู่นะครับจะมีวิดีโอปรากฏมา ครับถ้าวิดีโอตรงนี้ไม่ปรากฏแสดงว่า URL ของเรามีปัญหานะครับนะแต่ถ้าปรากฏแสดงว่า URL ของเราถูกต้องแล้วนะครับคราวนี้เราลองเขียนคอมเมนต์นะครับสมมติผมฟังหมดแล้วเนื่องจากผมก็เป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดด้วยนะครับผมก็จะเขียนนะครับนะผมก็จะเขียนนะครับอันนี้ติด Genius นะครับขึ้นมานะผมก็จะเขียนนะครับคอมเมนต์ตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับนะว่าโอ้ฟังแล้ว นะครับฟังแล้ว เพราะมาก ฟังแล้ว นะครับเพราะมากนะครับ ฟังแล้วเพราะมากนะครับ สำหรับแฟนคลับนะครับ ไม่ควรพลาด เก็บ ไว้ฟัง แบบสบาย นะครับสบายสบายเวลาทำงานนะครับ เวลาว่าง นะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์ของเรานะครับเพื่อที่จะเชิญชวนให้คนเนี่ยนะครับคลิกเข้ามาเพื่อที่จะมาฟังเท่านี้เองครับจบแล้วนะครับลองเซฟดูครับ save success นะครับโอเคเห็นไหมครับวิดีโอของพี่เบิร์ดก็มาเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ผมจะโปรโมทนะครับอย่าลืมนะครับเราต้องคลิกที่นะครับ ตรงเขาเรียกว่า check box ก่อนนะครับว่าขอให้นะครับของเราเนี่ยนะครับเอาไปโชว์ด้วยเราคลิกแค่ถูกแค่นั้นเองนะครับว่าเพลงเพราะๆเนี่ยนะครับขอให้ไปโชว์ใน Fanpage ของเราด้วยนะครับลองโปรโมทดูครับเราคลิกโปรโมทนะครับปุ๊บไปแล้วครับ วิดีโอพี่เบิร์ดได้เข้ามาใน Amazing New นะครับแล้วก็กำลัง ขึ้นบรรเลงเพลงแล้วนะครับนะฮะผมเบรกไว้ตรงนี้นะครับคราวนี้พอมาตรงนี้ปั๊บเราจะเห็นเลยนะครับว่านะเมนูนะครับมีตั้งแต่เรื่องขำๆโฆษณาเด็ดดูหนังมันๆตลกแล้วก็เพลงเพราะๆนะครับ เป็นรายการเป็นเมนูสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นในด้านขวามือนะครับก็จะเป็นคลิปของเพลงที่เราใส่เข้าไปตอนนี้ผมใส่แค่หนึ่งอัลบั้มก็คือเป็นวิดีโอของพี่เบิร์ดนะครับนะแล้วก็จะมี title ของเราขึ้นตรงนี้ว่ารวมเพลงพี่เบิร์ดเพราะมากนะครับนะฮะโอเคแล้วตรงนี้ก็จะมีคอมเมนต์ของเราเห็นไหมฮะเมื่อสักครู่ที่เราคอมเมนต์ก็จะขึ้นด้านนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากคอมเมนต์เพิ่มก็สามารถที่จะคอมเมนต์ผ่าน Facebook ด้านล่างได้นะครับโอเคเราลองมาทำอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมเข้ามาที่ YouTube ผมก็เห็นเมนูข้างๆก็คือพี่ป้อมอัศนีวสันต์ก็เป็นขวัญใจกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มีคนดูถึง 600,000 คน นะครับผมปิดเสียงก่อนนะครับโอเคนะฮะ ของพี่ป้อมนะครับผมก็ทำเช่นเดียวกันง่ายๆนะครับอันแรกเนี่ยนะครับนะ ผมก็ Copy ก่อนนะครับอัศนีวสันต์นะครับอันนี้จากใบใหญ่นะครับผมก็ Copy ปุ๊บผมก็มานี่เลยครับมา add วิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็ตั้งชื่อเรื่องนะ ผมก็บอกว่าเพลงนะฮะอัศนีวสันต์23เพลงเพราะ นะครับนะ เพลงเพราะๆนะครับนะ อัศนีวสันต์นะครับนะพี่ป้อมนะครับผมก็จะเรียกพี่หน่อยครับ พี่ป้อมนะครับ พี่ป้อมอัศนีวสันต์นะครับ23ผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นอัลบั้มที่23นะครับเพลงเพราะๆนะครับนะแล้วก็ ผมก็จะคอมเมนต์แล้วครับนะเก็บไว้ฟัง เก็บ ไว้นะครับเก็บไว้ ฟัง ฟังทุก ทีคิดถึง ตอน วัยรุ่น นะครับแล้วแต่นะครับจะคอมเมนต์อะไรก็ลองคอมเมนต์กันดูคราวนี้เอาวิดีโอพี่ป้อมมานะฮะเอามาอย่างไรเช่นเดียวกันครับไปที่แบ่งปันก็จะเห็น URL ขึ้นมาคลิกขวาครับแล้วก็คัดลอกนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับมาที่นะครับหน้าเว็บของเราเหมือนเดิมแล้วก็เราวางนะฮะวาง นะครับแล้วก็เอาเมาส์มากดที่ตรงคอมเมนต์ก็ได้นะครับนะก็จะเห็นวิดีโอพี่ป้อมขึ้นมาจากนั้นเราก็เซฟครับ เท่านี้เองครับเราได้วิดีโอ2วิดีโอดีๆที่จะไปโปรโมทในเว็บไซต์ของเรากดโปรโมทเลยครับนะโปรโมทปุ๊บพี่ป้อมอัศนีวสันต์ขึ้นมาแล้วครับ นะก็ด้านขวามือก็จะมีทั้งพี่ป้อมมีทั้งพี่เบิร์ตอยู่ในเว็บไซต์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเรากลับมาตรงที่ การสร้างวิดีโอนะครับเอาวิดีโอกลับเข้าไปนะครับสมมุตินะครับเราได้เขียนคอมเมนต์ไปแล้วเรารู้สึกว่ายังไม่ถูกใจหรือว่าเขียนหัวข้อแล้วเรายังไม่ถูกใจจะเห็นนะครับด้านบนจะมีคำว่า edit กับว่า delete เราสามารถที่จะลบวิดีโอชุดนี้ออกไปได้เลยนะครับโดยการกด delete นะครับหรือว่าเราจะกด edit นะครับ edit ก็เป็นการแก้ไขนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนนะครับหัวข้อนะครับแล้วก็เปลี่ยนวิดีโอก็ได้นะครับแล้วก็นะครับเปลี่ยนคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วก็จากนั้นจบเสร็จเรียบร้อยครับกด save เท่านั้นเองครับเราก็สามารถที่จะเอาวิดีโอของเราเนี่ยครับไปโปรโมทให้กับเพื่อนๆของเรานะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับเว็บไซต์ของเราได้มากยิ่งขึ้นอย่างนี้ง่ายนิดเดียวนะครับในการสร้างเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเริ่มต้นโดยการที่เราคิดก่อนนะครับว่าเราจะสร้างเมนูของเราเนี่ยนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นหัวข้อหลักก่อนนะครับผมขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับอย่างเช่นของที่คุณเอกนะครับสร้างคำว่าตลกเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าสร้างถูกนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นหมวดนะเรื่องตลกตลกรวมกันเอาไว้นะครับลองคลิกดูนะครับว่าคุณเอกสร้างอะไรไว้นะครับ นะโอ้เพียบเลยนะครับนะแล้วก็มีการคอมเมนต์ยาวเลยนะครับก็มี2เรื่องนะครับที่คุณเอกนะครับเอามาโปรโมทเราสามารถที่จะนะครับคลิกนะครับแล้วก็ขอวิดีโอจากของคุณเอกเนี่ยนะครับเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็มีเรื่องข่าวฮอตนะฮะเดี๋ยวลองคลิกดูนะครับข่าวฮอตนะผมไม่ได้เอาข่าวฮอตของคุณเอกเอาไปใช้นะครับนะฮะผมก็ไม่ได้คลิกเลือก นะของคุณเก๋นะครับโฆษณาต่างประเทศนะครับนะลองคลิกดูนะครับมีอันไหนบ้างไหมครับมีโฆษณายังไม่ได้ add เข้ามานะครับ ถ้าเป็นของบุคคลอื่นเราจะเห็นนะครับว่าเราจะไม่สามารถที่จะแก้หรือว่า add วิดีโอเข้าไปได้ยกเว้นในส่วนของที่เราเป็นผู้ที่สร้างขึ้นมาเองนะครับดูของพี่โบครับโมเมสอนแต่งหน้ารับปริญญาอาจจะมีหลายตอนนะครับถ้าเราอ่านอย่างนี้นะครับเราลองคลิกดูครับอันนี้อาจจะเป็นตอนที่1นะครับนะแล้วก็อาจจะมีตอนที่2ตอนที่3ตอนที่4นะครับนะฝึกมวยไทยลดน้ำหนักนะครับนะเราดูนะครับ นะอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่นะครับในส่วนของหัวข้อน่าจะเป็น เทคนิคการลดน้ำหนักแบบแปลกๆอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็มีลดน้ำหนักด้วยมวยไทยนะครับเป็นวิดีโอนะครับโอเคนะครับเราก็ได้เริ่มเห็นกันแล้วนะครับว่า วิธีการในการสร้างเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นอะไรที่ยุ่งยากมากนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับในการที่เราสร้างวิดีโอของเราขึ้นมาคราวนี้ดูครับว่าถ้าเรานะครับต้องการเอาวิดีโอที่เราสร้างเนี่ยนะครับไปโปรโมทเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับผมกลับมาที่เพลงเพราะๆของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมได้เลือก เพลงของพี่ป้อมอัศนีแล้วก็ของพี่เบิร์ดนะครับผมขอเข้าพี่ป้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับกดที่โปรโมทนะครับเมื่อผมเข้ามาสู่ในหน้า Amazing New นะครับผมก็อยากจะโปรโมทวิดีโอชุดนี้นะครับนะก็เพียงแค่ง่ายๆครับเราไปที่แชร์นะครับผมใช้ Facebook อยู่ผมขอกด Facebook นะครับเมื่อกด Facebook ปั๊บนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ Facebook ก็จะทำการ track หน้าของเรานะครับแล้วก็เมื่อจาก track หน้าปั๊บเนี่ยนะครับ Facebook ก็จะ list เลยครับว่าหน้าที่ track อยู่เนี่ยนะครับนะมี ภาพอะไรบ้างนะครับที่Facebook สามารถเก็บได้นะครับก็จะพบว่านะครับนะโดยระบบของเราเนี่ยเก็บเอาไว้ทั้งหมดมี3ภาพนะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากเอาภาพไหนนะครับไปโชว์ให้กับเพื่อนๆสมมุติผมแชร์ภาพพี่ป้อมอัศนีวสันต์เนี่ยนะครับนะผมก็เอาเป็นภาพที่3ก็แล้วกันผมก็คลิกแค่แชร์ลิงก์เท่านั้นเองนะครับ นะคราวนี้ผมแชร์ลิงก์เรียบร้อยครับผมขอเข้าที่ Facebook ของผมนะครับFacebook นะครับ เข้าที่ Facebook นะครับ นะเมื่อผมเข้าไปที่ Facebook ผมไปดูที่ Home นะฮะที่ผมแชร์ นะครับ นะครับผมก็จะเห็นแล้วนะครับว่าผมได้มีการแชร์นะครับนะพี่นะครับนะพี่ป้อมอัศนีวสันต์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการแชร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เพื่อนๆของเราก็สามารถที่จะเห็นนะครับในวิดีโอของเราได้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่านะครับเราต้องการเอาไปแชร์ต่อนะครับก็สามารถที่จะกดแชร์ตัวนี้ได้แล้วก็รหัสของเราก็จะติดตามไปด้วยสมมุตินะครับนะผมเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็เข้ามาเห็นโอ้มีพี่ป้อมอัศนีวสันต์นะครับไม่ได้ฟังสนานแล้วนะครับนะก็อยากจะฟังนะครับนะเพียงแค่เขาคลิกเท่านั้นเองครับดูนะครับ เบราว์เซอร์วิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ภายใต้ นะครับรหัส 100028 นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาคลิกเสร็จปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับเมื่อขณะที่ฟังเพลงไปเพลินๆก็อยากกำลังหาว่า จะลงทุนอะไรดีเขาอาจจะคลิกที่ตรงปุ่มลงทุน ขอโทษนะครับ เมื่อคลิกปุ่มลงทุนปั๊บเวลาวิ่งเข้ามาปั๊บก็จะเข้าหน้าส่วนของ Fanpage เราทันทีนะเพราะฉะนั้นโอกาสของการสร้างธุรกิจนะครับก็มีมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับวิธีการที่เราจะเอาวิดีโอไปแชร์ให้กับเพื่อนๆก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากนะครับ ผมมีข้อแนะนำก่อนที่จะจบตรงจุดนี้นะครับก็คือในแต่ละวันนะครับให้เราแชร์สัก1วิดีโอนะครับนะไม่ว่าเพื่อนเราจะดูทั้งหมดแล้วในเมนูของเราหรือว่าเราอาจจะสับเปลี่ยนเมนูบ้างนะครับนะเพื่อให้คนที่เข้ามาใหม่นะก็จะรู้สึกว่าโอ้เมนูของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนอยู่ ตลอดเวลานะครับผมคิดง่ายๆนะครับ ถ้า
เพียงวันละเล็ก
สมาชิกของเรานะครับมี คนนะครับ
ละน้อย
คนละ
ให้มันเป็นไปอย่างนี้ทุกวัน
นะครับ ได้ เลยนะครับแล้วเราก็จะ
ให้เหมือน หยดน้ำที่มันหยดลงที่เดิม
นะครับที่จะ ให้
เสมอ รักน้อยๆแต่มา
เรื่อง
คงที่เธอ
เรา ลอง
ก็พอชื่นใจให้เป็นแค่น้ำหยดน้อยหยดลงเบาๆที่พื้นหัวใจ
ตั้งแต่
ให้รัก ซึมซับลงไปประจำทุกวันเสมอ รู้ว่ารักแต่อย่าใจร้อนเลยนะเธอ ให้วันพรุ่งนี้ ช่วยพิสูจน์ความรัก ให้วันเวลารวบรวมรักที่ได้จากเธอทางอีกแสนไกล ที่เราต้องเจอ